สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ FC สปอยก่อนเตะและนักลงทุนทุกท่านเลยนะ ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมจอนนะ วันนี้จอนก็นำทัศนฟุตบอลดีๆครับประจำวันพุธที่ 25 มกราคม 2566 นะฮะวันนี้จอนก็มี 2 คู่นะให้เพื่อนๆได้สดชื่นกันเหมือนเดิมนะแต่ก่อนอื่นก่อนที่จะไปฟังบทวิเคราะห์วันนี้นะฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์คลิปคอนเทนต์นี้เป็นกำลังใจให้กับจอและทีมงานด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่อยากมีแนวทางเพิ่มเติมนะและยังมีกลุ่มสังคมไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนทัศนะแนวทางนะฮะสามารถแอดไลน์หรือคลิกลิงก์สีฟ้าทักเข้ามาได้เลยครับที่สำคัญเข้ากลุ่มฟรีครับผมสำหรับคู่แรกวันนี้นะฮะขอโฟกัสไปในศึกคาราบาวคัพรอบเซมิไฟนอลนัดแรกนะฮะระหว่าง น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ นะจะเปิดบ้านพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคู่ที่จะทำการแข่งขันกันในเวลาตี 3นะต้องยอมรับว่าสตีฟคูเปอร์นะพาทีมยกระดับขึ้นมาได้มากเลยทีเดียวนะซึ่งพาทีมมาถึงรอบนี้ได้นะโดยการเอาชนะเหนือวูฟแฮมตันนะครับผมด้วยการดวลจุดโทษนะฮะและเกมก่อนหน้านี้ก็เป็นการเอาชนะทั้งแบล็กเบิร์นโลเวอร์4-1นะแล้วก็ท็อตแนมฮอสเปอร์2-0นะฮะส่วนเกมในลีกที่ผ่านมานะฮะก็บุกไปเจ้าแบ่งแต้มกับบรอนมัด1-1นะซึ่งผลงานทำได้ดีเลยทีเดียวนะสำหรับเจ้าถิ่นวันนี้นะฮะส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับภาพรวมยังดูมีทรงอยู่นะถึงแม้ว่าเกมที่แล้วจะแพ้มานะแต่ถ้ามองจากฟอร์มแล้วก็ตัวผู้เล่นแล้วมองว่าวันนี้แมนยูน่าจะข่มกว่ามากเลยนะฮะอย่างน้อยๆ1ประตูมีแน่ครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถ้าเกมรับไม่พลาดนะฮะอาจจะชนะที่ผลต่างที่1ประตูนะฮะขอไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับวันนี้ฮะส่วนคู่ที่2ในเวลาตี 3เช่นเดียวกันนะครับไปดูกันที่ศึกโคปา เดล เรย์สเปนกันบ้างละกันนะเป็นคู่ระหว่างบาร์เซโลนาครับเปิดบ้านพบกับเรอัลโซซิดัดนะเริ่มที่เจ้าบ้านผลงานก็ยังคงรักษามาตรฐานได้ดีนะแต่ว่าสำหรับนักลงทุนแล้วมองว่ายังเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับเกมที่แล้วในลีกก็เบียดเอาชนะเกตาเฟ่มาเพียงแค่1-0เท่านั้นเองนะส่วนในรายการนี้นะพวกเขาผ่านเข้ารอบมาได้โดยการถล่มทีมจากลีกล่างนะอย่าง AD ชเวต้านะครับผม4-0นะส่วนสภาพความพร้อมวันนี้ต้องบอกว่าสมบูรณ์ 100% เลยทีเดียวนะพร้อมลงทุกตำแหน่งเลยทีฮะอยู่ที่ว่าชาบี้จะเลือกใช้ใครในวันนี้นะส่วนทางด้านของเรอัลโซเซียดาดผู้มาเยือนนะก็จะประมาทพวกเขาไม่ได้เหมือนกันนะเพราะว่าผลงานที่ผ่านมาของพวกเขาเองก็ยังไม่แพ้ใครเลยในลีกนะรวมทุกรายการนะก็เป็นการชนะรวดมา7เกมติดต่อกันแล้วนะแต่ปัญหาอยู่ที่สภาพทีมครับวันนี้ตัวเลือกอาจจะมีจำกัดนะเพราะว่าที่เหลือก็เข้าลงหมอซะส่วนใหญ่เลยนะโปรแกรมหน้าก็ต้องไปเยือนกับเรอัลมาดริดอีกนะครับผมในเกมในลีกนะดูแล้วเกมนี้บาร์เซโลนาน่าจะได้เปรียบทุกมุมนะแถมสถิติการเจอกันก็ข่มกว่าไม่น่าจะเสมอแน่ครับคู่นี้ฮะมองแล้วน่าจะชนะแน่ครับ1เม็ดมีแน่ครับลุ้นเม็ดที่2ครับสรุป2ทีมวันนี้ที่จะพาเพื่อนๆเข้าวินได้นะตัวแรกต่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ 0.75 นะและคู่ที่2ต่อที่บาร์เซโลนาที่1ช่วงตัวนะสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกคนโชคดีครับนะหากต้องการรับทัศนะเพิ่มเติมสามารถติดตามและสดทุกวันได้ที่ช่อง TikTok สปอยก่อนเตะนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ